ครับ นี่คือมันเรา สำนักปฏิบัติธรรมเขาควนสงฆ์ บรรยากาศดีเจ้านี้ เออหมอกไม่ต้องไปถึงมา ป่าเอินมาเดินมาเอินมาเรากับบาย อืมเป็นมานี่ตะเลตา เออแต่อยากจุ่มมาเลยมาเลยไม่ต้องเสียขาเดินทางไกลเกินเลย โอ้ยมาบรรยากาศดี เป็นทะเลหมอกไปเลยแหละ ทีนี้ เอ้ยตกใจตกใจ นี่จุดนี้เขาได้กูดวิวก็กวนส่ง กูดวิวกวนส่ง อืม พี่น้องเอ้ย ไม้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  แหล่มีลาดอำเภอนาโยงเลยลาดกล้องเลยนาโยงเลย อืม สวยไหมสวยไหม บรรยากาศดี ทำให้สวยงามมาก ไม่วุ่นวายไม่จับต้นไรเลยมาเที่ยวกันเลย ไม่มีการเก็บกาตีกาเลย <laughs> เออ ปลอดใจกันบายบาย จอดตามนัดนี่ไหมตึเลตา ไม่รู้ตึมจิตเปิดมันประไม้ นี่แต่ก็ว่าก็ต้องไปตึงอะไร เออผมก็ไม่เกยไปได้ยินปักปัวก็เล่งว่าเออไปตาบายบายมันเราก็เออบายมันเพียงแต่ว่ามันไม่กุนเท่านั้นแหละ แม่นเพราะว่ามันเออ บางคนบางที ก็จอบแต่คนหมากันนี้เราตามมาแต่ตรงคนกับสองคนเละ แต่ผมว่าไม่วุ่นวายบายผมจอบแบบนี้ นะ หัวเจ้าเจ้า ไปส่งลูกแล้วก็เออแหวขึ้นมาเดียวนึง บรรยากาศดีอย่างอีกทีนึง